เชิญค่ะพี่แนน
เอาละครับคุณผู้ชม
แม่
เห็นโฉมหน้าเมนูแวบๆแล้วนะครับเมื่อกี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วอ่า
มือคุณสั่นมาอีกแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ
สั่นตลอดครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีครับผม
สั่นหิวหรือสั่นหนักหรือสั่น
เย็นเย็นแบบนี้
<laughs> สั่น
ขอ
เอ้ย
หิว
อนุญาต
วันนี้ฝนตก
ครับผม
อ่าคุณผู้ชม
หิวร้อนร้อน
ตอนตอนแรกเนี่ยถ้าบรรยากาศอากาศมัน สี่สิบ องศา มันอาจจะทำให้คุณผู้ชมดูร้อนแต่วันนี้ฝนพรำมาชุ่มฉ่ำเมนูเข้ากันเลย
ครับ ฝนพรำมา ครับผมวันนี้สูตรเด็ดเลย
อ่า คือบอกเลยไม่ต้องบอกใบ้เพราะเมื่อวานเราจั่วแล้วว่าเป็นข้าวต้มวุ้นเส้น
ข้าวต้มวุ้นเส้น
ครับผมขาแรง
ฮะ
ขาแรง
ฮะ
ขาแรง
ขาแรงครับผมเขาเรียกว่าขาแรงก็คือขออนุญาตเรียกตีนไก่
คือ
อ๋อ
แต่ว่าชาวจังหวัดนครราชสีมา
<laughs>
โคราช
เรียกว่า
โคราชขาแรงเขาเรียกวัยรุ่นครับ
ขาแรง อ๋
อ๋อ
ผมไปถามเจ้าของมาแล้วครับว่าทำไมเขาถึงก็คือวัยรุ่นตอนกลางคืนที่ชอบแว้นๆ
อ
แว้นอ่า
หน่อยๆเขาเรียกขาแรงขาแรงแน่ก็
อ๋อ อ๋
อ๋อก็คือ
เลย
อเป็น
ขาไก่นี่แหละ
ใช่ครับผม
ศัพท์เฉพาะของหมู่วัยรุ่น
อ่า
วัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ไปเอามาก็วัยรุ่นเต็มร้านแล้วครับ
อ่า
อ่ะ
คือถ้าถ้าบอกว่าขาแรงคุณผู้ชมอย่างงงต้องทำความเข้าใจก่อนคือตีนไก่ขาไก่นี่แหละแต่วัยรุ่นเขาเรียกขาแรงขาแรงอ่
ใช่ครับ ขาแรงแน่แต่จะรู้
อ่ะ
า
ว่าแรงขนาดไหน
ทีนี้สอบถามหน่อยร้านอยู่ที่ไหนยังไงพาไปเลย
อ่า
ครับผมเดี๋ยวเราไปครับเราเริ่มต้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพาไปแน่วันนี้ผมมารถพิเศษเนื่องจากว่ารถที่เราไปถูกยึดไปแล้วครับก็เลยขี่หิวข้าวตอน
แกะรอยเส้นทางเลยดีกว่า
เดี๋ยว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 
คืนครับ
อะไรนะถูกยึด
ถูกยึดกุญแจไปแล้วเขาเลยนี่เอามอไซค์ไปเนื่องจากว่าที่จอดรถหายาก
อ๋อ
คุณผู้ชมครับ
อ๋อประหยัดประหยัด
ประหยัด
คือผู้ชายหลอยๆเนี่ยเน้นความคล่องตัวครับอ่า
ครับผมเพราะว่าเราดูแล้วว่าแหมผมไม่ธรรมดา
ครับ
เดี๋ยววันไหนผมไปรถไฟบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวผมลองดูนี่เป็นไงครับโปรโมทนิดนึง
ออกจากสำนักงาน
ออฟฟิศครับผม
คุณไปตอนค่ำเหรอ
โอ้ง่ายเลย
ครับเลิกงานครับเพราะหิวข้าวครับ
คุณผู้ชมไปไม่ถูกมาตั้งหลักที่นี่เลยครับตามผู้ชาย
อ๋อ
<coughs> จำได้ไหมครับผมมาจากเสียงตึ้งนี่แล้วผมจำ
หลอยๆเลย
นี่คุณไปตั้งลำที่เสียงตึงเลย
ใช่ครับแยกคิดชาแนลครับผมอ่าเราไปตรงปุ๊บไปเรื่อยๆถนนช่องเขาครับสังเกตไม่ยากขวามือจะเป็นธนาคารกสิกรไทย
อ่า ไปเรื่อยๆครับ
อ่า
ครับอ่า
เห็นง่ายๆครับมีไซเรนเขียวๆแวบๆอยู่
ใช่เลยไหมครับใช่เลย
คือพอ
ใช่เลยครับนี่คือแน่นอนของร้านนี้เลยครับเห็นไหมครับเห็นไซ
ไหม อ่าเห็น
ไม่ใช่แมงทับนะครับคือไซเรนนะครับเดี๋ยวมองเป็นแมงทับแล้วยุ่งเลย
โอ้นี่เขามีตั้งแต่แรกเลยเหรอ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่านึกว่าอย่านึกว่าเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจแล้วก็ขับเลย
มีตั้งแต่ ไม่ใช่นะครับอันนี้คือร้านคือถึงแล้วนะครับ
เฮ้ย ด่านตรวจมันต้องสี
ฮะ
ด้านสีแดง
อ๋อสีแดง
แดง
อ่ะอันนี้คือ
อ่ะ ไซเรนสีเขียวๆนี่ใช่เลย
ขวามืออยู่ใกล้ๆธนาคารกสิกรไทยนี่ครับขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้นนี
ครับ อ๋อคือ่ชื่อร้านเลยนะครับขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้นครับคุณผู้ชมอ่า
ใช่ครับผม ครับผมนี่
นี่นิฟ
นี่
อันนี้คือพนักงานครับผม
โอ้โห
ครับไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับ
เป็นไงครับไม่ใช่ครับเจ้าของร้านนี่โอ้โหหุ่นนี่แม่
อืม ครับที่ร้าน
นี่เจ้าของร้านครับ
ที่ร้านเปิดกี่โมงครับคุณพี่แนน
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสองแต่ว่าผู้กองบอกว่า
อ่า
ไม่เกินตีสามแล้วเดี๋ยวนี้
เจ้าของร้านที่คุณผู้ชมเห็นหน้าค่าตานี่คือร้อยตำรวจเอกจตุรงค์สุขไทยหรือว่าผู้กองตั้ม
ครับผม ใช่ครับ อ่า
ตำแหน่งเนี่ยรองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวครับคุณผู้ชม
นี่เป็นไงครับผมทานไปด้วยคุยกับตำรวจไปด้วยเพลินเลยครับผมนี่ข้าวต้มขาแรงใช่ครับผม
อ่าตำรวจท่องเที่ยวด้วย โอ้โหนี่เห็นหน้าค่าตาหรือยัง
อันนี้คือนี่ครับข้าวต้มของเขาก็คือเขาจะมีสามหม้อนะครับข้างหน้าเป็นรถเข็นแต่จะ
ครับ อ่า
อ่า
แยกหม้อระหว่างหม้อข้าวต้ม
ครับ
หม้อขาแรงแล้วก็หม้อวุ้นเส้น
อืม สามหม้อ
อ่า
สามหม้อใครอยากทานข้าวต้มเขาก็จะตักหม้อข้าวต้มข้าวต้มนั้นจะมีส่วนประกอบอยู่ข้างในก็คือ
ครับ เลือดหมูหน่อไม้จีนเห็ดหอมกุ้งแห้ง
อ่า ครับผม
ส่วนหม้อที่สองที่บอกว่าใส่วุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นล้วนๆเลย
วุ้นเส้นล้วนๆเลย
แล้วก็อีกหม้อหนึ่งขา
แล้ว
ขาแรงแล้วข้างหลังก็จะเป็นซุปกระดูกหมูกระดูกสันหลังหมูครับ
แรง อ่า คุณผู้ชม
แล้ววิธีการสั่งอ่ะพี่แนนมันจะสั่งยังไงอ่ะ
เวลาเราสั่งเนี่ยเขาจะมีแคตตาล็อกมาแคตตาล็อก
ฮะ
แคตตาล็อก
ผม เขาจะมีแค
<laughs>
เมนู
ตตาล็อกเมนูมาเลยอ๋อก็คือ
เออ
อ่ามาเลย
เขาจะเป็นติ๊กครับผมเป็นติ๊กถูกก็อย่างเช่น ข้าวต้มอย่างเดียวสามสิบห้าบาทอะไรแบบนี้ครับผม
ข้าวต้ม อ่าข้าวต้มอย่างเดียวสามสิบห้าวุ้นเส้นอย่างเดียวสามสิบ
อ๋อ
แน่
ห้าถ้าข้าวต้มบวกวุ้นเส้นก็สามสิบห้า
ใช่ครับผมแต่ว่ามี option เสริม
อ่าข้าว ข้าวต้มอย่างเดียวเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าพิเศษเนี่ยสี่สิบแล้วก็วุ้นเส้นอย่างเดียวพิเศษสี่สิบแต่
สามสิบห้า
option เสริมเนี่ยเพิ่มไข่ลวก
ครับ
ห้าบาท
ห้าบาท
อ
แน
มาอีกแล้ววันืก่อนเพิ่ม
่
ม
ไก่ห้าบาทวันนี้เพิ่มไข่ลวกห้าบาท
ไข่ห้าบาทเท่านั้นมีทั้งไข่ต้มและไข่ลวกครับผม
อ่าห้าบาทนะครับแต่ถ้าใส่ขาไก่เพิ่มเนี่ยสิบบาท
ขาแรงสิบบาทเท่านั้น
โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญใส่
อืม
กระดูก
กระดูกกระดูกหลังใช่ไหมครับ
กระดูกสันหลังของหมูเนี่ยครับหมู
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทเด็ดมากผู้กองบอกคัดมาเด็ดๆเลยแต่ละร้าน
โอ้โห
อืม
นี้ก็คือรวมกันก็ไปบวกลบกันเอาเอง
ครับ
ครับผมเต็มที่ไม่เกินหกสิบบาทตัวท็อปโอ้โหกลับบ้าน
อิ่ม ไม่เกินหกสิบอิ่ม
ไม่เกินหกสิบรสชาตินี่เป็นไงครับนี่ขาแรงเขา
ต้องถามก่อนผู้กองไปเจอข้าวต้มสูตรแนวใหม่เลยผมใช้คำว่าแนวใหม่เพราะผมทานข้าวต้มไม่ค่อยได้เจอแนว
อ๋อ
ครับผมคือ
นี้แกไปเจอมายังไง
อืม
เพื่อนของผู้กองตั้มเนี่ยเปิดอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วที่กรุงเทพมหานคร
อ๋อ ครับ
ก็คือหลังจากนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับเรียนในร้อยตำรวจรุ่นเดียวกัน
ฮะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็คุยกันก็เลยมาเปิดสาขาแห่งแรกของภาคใต้ก็คือที่หาดใหญ่ของเรานี่เองครับ
อืม โอ้ นี่
อืม
แต่ว่าคือเหมือนแฟรนไชส์ครับ
คือ ที่แรกเลย
อ๋อ
ที่แรกแต่ว่าที่แรกของหาดภาคใต้เลยว่าได้ใช่ครับผมก็คือที่หาดใหญ่ของเราเอง
ของภาคใต้อือหือครับ อืม
นี่ครับเมนูครับ
ถ้าถ้าใช้คำว่าแฟรนไชส์ก็แฟรนไชส์ของเพื่อน
ใช่ก็คือเพื่อนกันเนี่ย
อ่า
อ่า
แหละครับปกติเขาจะไม่ให้ใคร
ครับ
ครับผมก็คือมีเนี่ยครับ
ก็ ก็รู้จักกันก็สนิทกันก็แบ่งมาให้เพื่อนเอาสูตรมาหน่อย
แบ่งมาอ่า
แล้วที่เห็นเนี่ยลูกค้าจะส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะ
โอ้
วัยรุ่นเมื่อกี้ก็วัยรุ่นเนี่ยผมไปก็วัยรุ่นแล้วก็ครอบครัว
อ๋อ
โอ้โหคุณเก๋ยัง
แต่ส่วนใหญ่ก็คือวัยรุ่นทั้งนั้นแหละครับ
คุณผู้ชมอย่าแปลกใจค่ะร้านนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นาน
อ่า
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่เออ
อ่าเรานำเสนอเลยเขาว่าวัยรุ่นทั้งนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
โอ้โห
อยากให้ทุกคนไปทานกันแล้วก็ช่วยกันแนะนำว่ามาจากเคเบิลนิดนึงครับเพราะผู้กองจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสใครไปถ่ายใครไปทานร้านนี้ผู้กองจะถ่ายรูปลง
อ่าฮะ อ๋อ
เฟซบุ๊ก ขาแรงข้าวต้มทุกคน
<laughs> โอ้โห
นี่คือเรื่องจริง
นึกว่าจะเพิ่มจะเพิ่มขาแรงหนึ่งขา
เออ
อันนี้ก็ไปต่อรองกันเองแล้วกันแล้วครับผู้กองจะเป็นคนนั่งถ่ายแล้วลงเฟซตลอดใช่ครับผมผู้กองเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
ครอบครัวก็ลงเฟซ
แต่แต่ถ้าอยากเจอตัวผู้กองแนะนำเลยต้องหลังเลิกเลิกเลิกงาน
สี่โมงห้าโมงประมาณนี้ไปหาผู้กองได้เลย
อ่าเพราะว่าผู้กองเนี่ยเป็นข้าราชการ
ใช่ครับผมต้องทำงานหลักก่อนเมื่อกี้ถามแล้วผู้กองต้องทำงานก่อนเอาเวลาที่ไหนมาหลังเลิกงานครับเหนื่อยก็ต้องทน
อ่า ครับ หลังเลิกงาน โอ้โหถือเป็นข้าราชการต้นแบบเลยนะครับสำหรับผู้กองโอ้โห
ใช่ครับผมนี่ หาทำมาค้าขายครับผมนี่
โอ้นี่อันนี้ติ๊กใหญ่เลยครับเมื่อกี้
อันนี้คือติ๊กนี่มีเสิร์ฟมาสุดยอดครับชามตาไก่ของ
ครับ
อุ้ยแต่ชอบชามมาก
แท้
มา
ใช่
เลย
แล้วครับ
ครับผมตอนแรกผมก็คิดว่าทานแล้วเนี่ยคงเป็นเหมือนข้าวต้มทั่วไปนี่นะครับ
ชามสวย
ฮะ
ชุดท็อปเลยผมผมก็ไม่รู้ใช่ครับผม
อันนี้ตัวท็อปเพิ่มเพิ่มไข่ใช่ไหมครับ
มีทั้งขาแรงมีทั้งไข่ลวก
แล้วผมซัดไปคำแรกเท่านั้นแหละครับปืดโอ้โห
ไม่ได้เป่าครับคุณผู้ชมครับ
มันร้อนมันร้อนจริงๆผมจะ
แล้วคุณคุณสั่งอะไรสองอย่างรวมกันใช่ไหมอ๋อ
ตัวท็อปเลยผมลองผมลองตัวท็อปเลยว่าทานข้าวต้มกับวุ้นเส้นทั้งมีขาแรงทั้งกระดูกหมูมันจะเป็นแบบไหน
อ่า
ผมเอาตัวท็อปเลยครับอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหน
นี่ ที่คุณพี่แนนทานนี่คือข้าวต้มบวกวุ้นเส้นแล้วก็เพิ่มไข่ลวก
ขาแรงใช่ไข่ลวกด้วย
อือหือโอ้ชุดนี้เท่าไหร่หกสิบครับ
หกสิบ หกสิบบาทเต็มสูบเลยครับ
โอ้โห
นี่
ดู
ของแท้ของแนนครับทานเสร็จแล้วจ่ายตังค์กันสดๆเลยครับนี่
อ๋อ นี่อ๋อนี่นี่คือใบรับใบสั่งออเดอร์
ใบออ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เดอร์
ใบออเดอร์นี่จ่ายกันสดๆเลยครับนี่เราไม่ได้มาว่าเราไปทานฟรีไม่เคยครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ อ่า
คุณทานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไปกับทีมงานด้วยครับผมไป test ไป
อ๋อคุณนึกว่า
อ่ะ
test ไม่ไม่
คุณเดียวคุณทาน
เห็นคุณพี่แนนอิ่มแล้วเดี๋ยวเราลองฟังความประทับใจจากลูกค้าแล้วก็ฟังเสียงผู้กองตั้มกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
อ่า ครับ เป็นไงบ้างรสชาติของเขา
อร่อยดีครับ
ชอบอะไรครับ
ชอบตีนไก่ครับ
ทำไมครับเพราะว่า
มันลอยพี่
มันร้อย แล้วอันอื่นนะราคารับได้ไหม
รับได้รับได้ ไม่ไม่แพงครับ
แพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงมากถือว่าร้อย
ถือว่าอร่อยครับ มากินครับ มากิน
อ๋อ รู้มาจากในเฟซครับมีพี่
อ๋อในเฟซ
มีมีคนมากินแล้วก็ถ่ายรูปลงในเฟซแล้วก็มา
แล้วเป็นไงบ้าง
ลองมากินอร่อยครับ
ชอบอะไรใน
ชอบกระดูกหมูครับ
รสชาติก็เป็นไงบ้างครับ
เอ่อ
นุ่มหรือว่า
นุ่มนุ่มดีนุ่มมากครับ
ราคาเรารับได้ไหม
โอเคเลยครับ คุ้ม
ถือว่าร้อย
คุ้มค่ากับการที่กิน
ถือว่าร้อย
อร่อยอร่อย
คงจะเป็นอ่าข้าวต้มวุ้นเส้นนะครับคือเมนูหลักของร้านเลยก็คือ ถ้าเกิดใครมาแล้วก็ไม่รู้จักกับร้านข้าวต้มขาอ่าขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้นเนี่ยผมว่าจะแนะนำเบื้องต้นเลยก็คือเป็น เอ่อ นะ
ลองมาชิมดูก่อน
ใช่ลองมาชิมก็คือเมนูแนะนำจริงๆแล้วก็เป็นข้าวข้าวต้มกับใส่วุ้นเส้นนะครับในส่วนที่จะเพิ่มท็อปปิ้งต่างๆก็คือพวกอ่าไข่ลวกหรือขาแรงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเดี๋ยวแล้วแต่ลูกค้าที่เขาชอบครับ
ลูกค้าสนใจอยากจะทานมาได้ที่ไหนครับผู้กอง
อ่า อ่าตอนนี้ร้านเนี่ยเปิดอยู่ที่ถนนช่องเขาครับท่องช่องเขาอ่าข้างกสิกรช่องเขาครับ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เวลาเปิดปิดเนี่ยประมาณสี่โมงเย็นถึงถึงตีสามครับ
ไม่มีวันหยุดหยุด
ก็ไม่มีวันหยุดครับ <laughs>
ไม่มีวันหยุดมาได้
แต่ยังยังยังคิดไม่ออกว่าจะหยุดวันไหน
อ่ะอ่านี่เป็นเมนูทีมงานเราไปหยิบมาให้ดูคุณผู้ชมคะเป็นเมนูที่ใหญ่มาก
ครับผม
อ่า
คือปกติเมนูมันจะไม่ใหญ่ยาวขนาดนี้
อันนี้ก็คือ
เอาง่ายๆเลยติ๊กกันให้เห็นเห็นเลย
เออ
เห็นเห็น
ใช่ค่ะจะเพิ่มจะเติมอะไรก็อย่างที่บอกไข่ดาวไข่ลวกห้าบาท
อืม
ขาแรงสิบบาทหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีระบุอยู่
นี่จะเป็นเมนูของร้านจะเป็นอย่างนี้เลย
ฮะ
เออก็คือรู้ราคาเลยว่าชามนี้ที่คุณทานไปอะกี่บาท
คือถ้าไม่เคยไปเนี่ยเมื่อกี้ผู้กองตั้มก็บอกแล้วไปปุ๊บเดี๋ยวแนะนำให้เลย
อ่าผู้
อืม
ว่าจะทานอะไรดีจะจะเอาอะไรยังไงแล้วคุณผู้ชมดูรายการแล้วไม่ต้อง
กองจะคอย take care ดูแลอยู่ใช่ครับผม
ค่ะ
ตกใจว่าเอ๊ะหยุดวันไหนผู้กองบอกแล้วคิดวันหยุดยังไม่ออกพรุ่งนี้ไปก็ยังได้
ใช่ครับผม
เออ
เย็นนี้จบรายการไปก็ยังทันอ่า
ไปยังได้ใช่ครับบอกมาจากเคเบิลผู้ชายหลอยๆเท่านั้นเดี๋ยวผู้กองแนะนำว่าอะไรอร่อยเหมือนที่ผมไปครั้งแรกผู้กองก็แนะนำนะครับ
อ่า โอ้โหนี่ต้องให้
ว่าเออมีอะไรใช่เขาผู้กองดูแลดีแล้วก็นี่ครับผู้กองจัดมาให้พี่เก๋เลยครับ
take care เลย ครับ
หืม
นี่ข้าวต้มวุ้นเส้นก่อนนี่ก็คือเริ่มแรกของคนที่ยังไม่เคยทานลองชิมอันนี้ก่อนผู้กองจัดมาให้
อืม <laughs> เริ่มแรกของคนที่คือถ้ามือใหม่ไปหาผู้กองตั้มผู้กองตั้มจะแนะนำอย่างนี้
ใช่ครับ ขอแนะนำอันนี้ก่อนว่าเอ๊ะลองผิดลองถูกว่าเอ๊ะ
อ๋อ
อ่า
มันรสชาติเป็นไงขอน้ำสักก่อนดีกว่าไหมครับอ่
อ่า
อ๋อเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวจะช้อนให้ดูว่าวุ้นนี่วุ้นเส้น
า อ่า นี่คือไม่ธรรมดานะครับ
โอ้
นี่คือแรกเริ่มก่อนเลย
เป็นวุ้นเส้นจริงๆครับอยู่ในถ้ว
นี่เห็ดหอมด้วยนะครับ
อ๋อ
ยข้าวต้ม
มีมีเลือด
อืม
มีกระดูกสันหลังหมู
อ่าเห็ดหอม
อ่า
เห็ดหอม
อันนี้คือชุดชุดธรรมดาใช่ไหมครับคุณพี่แนนอ๋อ
ชุดธรรมดาสามสิบห้าบาทครับผมชุดแรกเริ่มสำหรับล
อืม
<laughs> ชุด
องดูว่าเอ๊ะข้าวต้มร้านนี้เขาจะอร่อยไหมลองชิมดู
ชุดแรก
ค่ะ
สักปื้ดหนึ่งก่อนครับสัก
เริ่มอ่า
อ่ะดูสักปืดหนึ่ง
ปื้ดหนึ่งครับ ผู้กองบอกว่าต้องชิมเยอะๆด้วยนะครับชิม
เอาเหรอ
อืม
น้อยเดี๋ยวผู้กองเคืองนะครับเดี๋ยวผู้กองจะไม่พาไปท่องเที่ยวนะครับผม
<laughs> ตำรวจท่องเที่ยว
ต้องชิมเยอะๆนิดนึงตำรวจท่องเที่ยวนะครับชิมเยอะๆนิดนึงครับผมเดี๋ยวผู้กองยังไม่พาไปเที่ยวไหน
ตำรวจท่องเที่ยว เดี๋ยว
เหมือนเป็นคำขู่ยังไง
ไม่พาไปท่องเที่ยว
ครับ
ไม่รู้คุณพี่แนน
นะฮะลองชิมสักปื้ดหนึ่งก่อนครับวันนั้น
อืม
อ่ะ
ผู้กองไม่พาไปเที่ยวนะครับตำรวจท่องเที่ยว
เราบอก บอกคุณผู้ชมไปด้วยนะครับผู้กองตั้มนี่คือร้อยตำรวจเอกจตุรงค์สุขไทยเป็นไง
อุ๊ยอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
เชิญครับ
เริ่มแรก
มาแล้ว
คือข้าวต้มวุ้นเส้นอันนี้คือจุด
ครับผม
อร่อยอ่ะ
เริ่มนะครับคุณผู้ชมข้างหน้าพี่แนนเป็นอะไรครับเมื่อ
ครับ อันนี้ของผมเป็นของผมเพราะผมทานแล้ววันนี้ผมจะมาชิมขาแรงเปล่าๆกับซุปกระดูกหมูอ่าพร้อมข้าวเปล่าหนึ่งจานอันนี้ของผม
อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อถ้า ถ้าไม่ไม่ทานข้าวต้มทานข้าวเปล่าข้าวสวยก็
อ๋อนี่ อ๋อ
ได้
ก็มี
สั่งได้
มีมีนี่ครับ
ข้าวสวยอีก
อ๋อ
ไม่ธรรมดาผมนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ แม่มีให้เลือกคุณผู้ชม
ต่อเลยครับอันนี้คือ
ตรงนี้คือ
เดินแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อันนี้ต่อแต่อยู่อันนี้วิ่งแล้ว
อันนี้คือเป็นเป็นชุดตัวท็อปหรือยัง
ตัวท็อปอันนี้คือท็อปสุดแล้ว
อ๋อชุดที่คุณไปทาน
อันนี้จะมีจะมีเหมือนกับไข่ลวกเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีกระดูกสันหลังของหมูเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับอันนี้พี่แนนลองมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่านี่ผมตา ไข่ลวก ครับ ใช่ครับ ขาแรง อ่า ผม test มาแล้วครับลองชิมดูก่อนคำแรกครับระวังนะครับผู้กองจะไม่พาไปเที่ยวนะครับต้องทานเยอะๆครับสำหรับ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับดู
ตำรวจท่องเที่ยว
มีไข่ลวกชุดตัวท็อปหกสิบบาท
หกสิบบาทชัดเจนครับผม
คุณผู้ชม
ลองชิมน้ำเอากินกันหมดแล้วครับ เอาแล้วใครต่อแล้วครับเนี่ย
คุณ
เป็นไงครับปื้ดเลย
ก็คุณบอกก็คุณบอกให้ทานเยอะๆอร่อย
เป็นไงครับเริ่มแรกอร่อย
อร่อย
วางไม่ลงจริง
อร่อยขาว
อร่อย
อร่อยเอา
นี่
อร่อยอร่อย
คุณพี่แนน
ของผมขอโทษนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาว่าอย่างโน้นอย่างงี้ผม
อ่ะพี่แนนอุปกรณ์
อุปกรณ์มาแล้วครับพับพับนี่
วันนี้ขอบคุณอุปกรณ์จากทางร้านนะ
คุณผู้ชม
ทางร้านด้วยครับเดี๋ยวต้อง
คะ
คือเวลาทานข้าวต้มนะฮะคุณผู้ชมมันจะจะอีก feel หนึ่งเลยแต่ว่าข้าวต้มของผู้กองตั้ม
โอ้
น้ำข้าวต้มเนี่ย
หวานไหมครับ
หวานหอมแล้วมันหอมเหมือนกับ
อืม อ่า
เครื่องพะโล้เครื่องเทศอ่ะ
แต่แต่มัน
นี่ไม่ถ้าของนี้ฉันไม่ต้องปรุงแล้วนะโอเคละ
นี่นี่คือผมเอาตัวอย่างเขามีเครื่อง
ไม่ต้องปรุงแล้วคุณเก๋
อืม
ปรุงนะครับแต่ผมไม่เอาเครื่องปรุงมาให้ชิมกันสดๆมี
อ๋อ อ๋อมีเครื่องปรุง
เออ
พริกมีน้ำส้มมีน้ำตาลอะไรให้พร้อมแต่ว่าผมไม่นำมาให้มาชิมกันสดๆ
ฮะ คุณผู้ชม นี่ตัวท็อปให้ดูครับนี่คือ
ทีมงานเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
กระดูกกระดูกหมู
นี่
ที่น้องๆเขาบอกว่าเมื่อกี้ในร้านคุณพี่แนนน้องๆเขาบอกว่า
กระดูกหมูนุ่มลองดีกว่าครับ
นุ่มมาก โอ้โห
พี่เก๋ทานนี่ไหมครับ ขาแรงไหมครับขาแรงไหมครับ
อร่อยอ่ะ ไม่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 ค่ะ
เอาทำไมครับไม่ได้ไปท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวผู้กองจะไม่พาไปเที่ยวบอกก็ นี่เป็นไง
อืม
มันหวานเนาะ
น้ำซุป น้ำซุปอร่อยมากคุณผู้ชม
อร่อยมากคุณผู้ชมคือนี่ไม่ไม่ได้แกล้งชมออก
ผม
อย่าหาว่ายังใช่
รายการนะ
ผมแนะนำเลยคุณผู้ชม
รีบไปเถอะยัง
อืม
คือดูเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่ามันอร่อยจริงผมแนะนำเลยเดี๋ยวจบรายการไปเลยไปง่ายด้วย
ทัน เออ ไปหาผู้กองบอกมาจากผู้ชายหรอยๆเคเบิลเก้าสิบสามเท่านั้นแหละครับ
ไปเลยแล้วถ้าไปครั้งแรกเนี่ยให้ผู้กองแนะนำเมนูเปิดซิงเลย
นี่ แนะนำ ใช่อันนี้คือต่อแตะแต่แต่ถ้า advance แล้วมาชุดนี้
<laughs> ไม่ อร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมหอมแล้วก็ข้าวต้มเนี่ยนุ่มแล้วก็เวลามันมีวุ้นเส้นปนเข้ามาในในในเนื้อข้าว
มันมันหวาน มันแปลกไหมครับข้าวต้มกับวุ้นเส้นมันจะเข้ากันได้ไงตอนแรกผม
มัน
เออ
งง
คุณพี่แดงเคยเจอไหมครับ
ไม่เคยครับนี่ครั้งแรกในชีวิตผมแต่ผมมาทานแล้วเออ
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับอืม
คุณผู้ชมลองดูถ้าเป็นวุ้นเส้นอย่างเดียวดิฉันว่าก็อร่อยนะ
มันอร่อย อันนี้คือเมนูสาวๆ
เออ
อ่า
ผู้กองสะกิดหน่อยสาวๆก็คือวุ้นเส้นเปล่า
เพราะวุ้นเส้น วุ้นเส้นมันทำจากถั่วเขียว
ครับ
ๆใช่ครับ
อ่า
ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตอืม
นั่ง ลดความอ้วนเหมือนผมเนี่ยครับผมไม่ทานมาเลยไม่อะ
ไอ้ยะ
<laughs>
เป็นแต่อร่อยนะอร่อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยาพัทลุงเลยเป็นไงครับอร่อยเย็นนี้ยังทันบอกรีบไปเลย
คุณ ปิดตีสาม
คุณบอก
ปิดตีสาม
ทันแน่ๆครับคุณผู้ชมครับดู
ทัน โอ้
แต่คืนนี้เผลอๆอาจจะตีหนึ่ง
แล้วมีกระซิบด้วยนะครับ
หมดก่อนเหรอ
หมดก่อน
หมดก่อนแน่นอนรีบแห่กันไปช่วย
อืม
อุดหนุนผู้กองหน่อย
ถ้าบอกว่าขาไก่เชยนะครับขาแรง
ขาแรงบกขาไก่ผู้กองงงขาไก่ไม่มีถ้าขาแรงปุ๊บเนี่ยชัดเจนเลยอร่อยนี่ซุปอย่างเดียวก็อร่อยขาไก่เขานุ่มมากเดี๋ยวหาว่า
งง อ่า บอกเลยว่าขาแรงจากผู้ชายหลอยๆครับอ่า
ครับผมมาเต็มเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยว
ผู้กองจะถ่ายรูปลงเฟซให้ด้วยอืม
ครับผม
อ่า
ถ่ายรูปลงเฟซจริงๆผู้กองแกจะมีเฟซบุ๊กของ
นี่คุณชิมหรือยัง
ชิมแล้วครับอร่อยครับผม
อ๋อเหรอ
อืม
แต่ว่าไปเลยครับผมต่อย <laughs> มันหิวข้าวแล้วเนี่ย
อ่ะวันนี้เราเลยเวลามาเยอะมากคุณผู้ชมคะกับข่าวเป็นข่าววันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรื่องราวข่าวสารคับคั่งจริงๆวันนี้ยังไง
ครับ
<laughs> คุณพี่เนต
ครับต่อครับขออนุญาตขอโทษครับเอาต่อเลยครับผม
ฝากร้านนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับ
เต็มสุข
ครับ
ขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้นนะคะตรงช่องเขาข้างธนาคารกสิกรไทยค่ะเปิด
ฮะ
ทำ
ทุกวันสี่โมงถึงตีสาม
ครับผม
หาวันหยุดยังไม่ได้
อ่าผู้กองแกบอกว่าอยากจะบริการให้ติด
อ่าฮะ
อ่าค่ะ
ก่อน
อือฮึ
ส่วนวันนี้คุณผู้ชมคะตอนแรกว่าจะถาม gift voucher จาก
แจกไหมแจกไหม
แจกแจก
อ่า
แจกถามว่าอะไรดีอะ
ถามคุณผู้ชมง่ายๆเลยอยู่ตรงหน้าของเรา เอ่อข้าวต้มที่คุณพี่แนนไปเอามาเนี่ยข้าวต้มวุ้นเส้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ขาไก่หรือว่าตีนไก่
ครับ
อืม
ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอะไร
โอ้โห
อ่ะ
สุด
โทรมาค่ะที่
เอาใจผู้กองตั้มหน่อย
ๆใช่ครับผม
โทรมาที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะรับไปเลยบัตรรับประทานอาหารบุฟเฟ่นะคะนานาชาติจากโรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่
ครับ อืม
ครับ
ครับ
สองรางวัล
อืมผมไม่ได้ไม่ไม่ได้หยาบคายนะครับตีนไก่เนี่ยเป็นภาษาที่เราเรียกเราเราเรียกเมนูนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่ร้านของผู้กองตั้มนี่นะฮะเขาเรียกว่าอะไร
ถืออยู่ในมือ
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
อ่า
มีโทรศัพท์เข้าทันทีเลยอ่ะเดี๋ยวลารายการพร้อมกันเลยคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยว
อ๋อลาเลยครับ
ค่ะ
ครับครับไป
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คุณผู้ชมคะวันจันทร์หน้านะคะยังมีเรื่องราวให้ติดตามอีกเพียบค่ะวันนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี